สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้มีประวัติค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆจ้ะ นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งสีชมพู ครึ่งหนึ่งสีเหลืองแดงจ้ะ แล้วก็จะเป็น จะเรียกว่าสีอะไรดีคะเพื่อนๆจ๋า สวยมาก แล้วก็จะมีสีชมพูล้วนๆเลยจ้ะ จะมีสีเหลืองโอรสนะจ๊ะ แล้วก็เหลืองล้วนด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าดอกไม้ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ปูเอามาจากถนนหน้าบ้านย่าจ้ะ เขาเกิด 2-3 ต้นเนาะ แล้วทีนี้ปูเห็นเขาสวยนะคะเพื่อนๆจ๋า เขาเกิดมา 3-4 ปีแล้วค่ะ เขาสวยมาก ปูสงสารเขานะคะ เขาเกิดในซอกหินเนาะ ทีนี้พอปีที่ 3 คาดว่าน่าจะปีที่ 3 นะคะ ปูก็เลยไปเก็บเม็ดเขามาจ้ะ แล้วก็เอามาหว่านหน้าบ้านเนาะ สามีบอกว่าถอนทิ้งเถอะ ถอนทิ้งเถอะ ปูบอกว่าไม่ถอนหรอกค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆจ๋า สมัยเด็กๆปูจำได้ว่าเคยมีดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ อยู่กับบ้านเนาะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า น่าจะเรียกว่าดอกต้อยติ่งนะคะ บ่แน่ใจค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่านานมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ ฝรั่งเรียกว่าเบนเดนุยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเขาจีบานตอนกลางคืนก็ตอนเช้าๆนะคะ อากาศเย็นๆเนาะเขาจะบานค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า จะถอนทิ้งได้ยังไงคะ สงสารเขานะคะ เดี๋ยวปูจะอนุรักษ์ไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เขามีเสน่ห์ค่ะ นี่เนาะ มองแล้วแบบสะกดสายตานะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าบ่เก็บเม็ดเขาไว้ปูว่าในอนาคตต้องสูญพันธุ์แน่ๆเลยค่ะ เนี่ยสีเหลืองล้วนค่ะเพื่อนๆจ๋า สีชมพูอมเหลืองอมส้มโอรสหน่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูล้วนๆค่ะ แล้วก็เป็นสีเหลืองล้วนค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ สีชมพูล้วนเนาะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้มาเล่าประวัติของดอกไม้ค่ะ เขาสวยมาก สวยจนแบบต้องเอาเม็ดมาปลูกอะค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเขาเกิดตรงไหนเนาะ ที่ปูเก็บเม็ดเข้ามานะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่ค่ะ สีชมพูตัดก็ยังมีค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ปูเก็บเม็ดมาจากไหนเนาะ อันนี้เป็นบ้านย่าค่ะ นี่เลยค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นถนนหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เขาเกิดกะซอกหินเนาะ เขาเกิดกะซอกหินค่ะ เนี่ย ต้นนี้สีชมพูสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นถนนเนาะ มาดูข้างในจ้ะ เนี่ยค่ะ ปูเก็บมาจากต้นนี้เลยค่ะ เขาจะเกิดอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เกิดทุกปีเลยค่ะ ในซอกหินค่ะ ดิน เนี่ย สังเกตดูค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ ในซอกหินค่ะ ต้นเขาเกิดในซอกหินเล็กๆ จักกะดินมีบ่บุจ้ะ สวยด้วยค่ะ ปูเห็นว่าเขาสวยดีนะคะ ปีที่แล้วปูก็เลยเก็บเม็ดเนาะ ไปปลูกหน้าบ้าน แล้วก็ปูก็หว่านนี่ค่ะ หว่านสวนหน้าบ้านย่าด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า หว่านสวนหน้าบ้านย่าเนาะ สวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลยค่ะ มีหลายสีค่ะ นะคะ ปูก็หว่านเข้าไปนู้นเนาะ ให้เขาเกิดเองนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปด้วยภาพดอกไม้สวยๆ กลางถนนค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ